สถานทูตไทยในอิสราเอลมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ชั้นไหนขึ้นไปยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องคนไทยในอิสราเอลวันนี้ผมหยุดครับ เลยเข้ามาทำธุระนิดหน่อยที่เทลอาวีฟ ขากลับเลยจะขอแวะเมืองเฮอร์ซลียาก่อนสักนิดหน่อยนะ เนื่องจากว่าทางสถานกงสุลหรือสถานทูตไทยในอิสราเอลมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือสำนักงานใหม่จากที่เดิมนะครับ ที่ผมเคยรีวิวในคลิปก่อนหน้าเกี่ยวกับการไปต่อพาสปอร์ตใหม่แล้วก็การไปรับพาสใหม่นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพาเดินไปดูเหมือนเดิมนะแต่จะเป็นการเดินจากสถานีรถไฟไปที่สถานทูตใหม่ ว่าเขาย้ายไปตรงไหน และเราสามารถเดินทางไปที่นั่นโดยทางไหนได้บ้างนะครับเมื่อไปแล้วอยู่ตึกไหนชั้นไหนขึ้นไปยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ ในการย้ายครั้งนี้เขาก็ไม่ได้ย้ายไปอีกเมืองหนึ่งนะยังอยู่ที่เมืองเดิมแต่แค่ย้ายไปอีกถนนหนึ่งนะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลจากที่เดิมนะ อย่างที่บอกครับวันนี้ผมใช้การเดินทางโดยรถไฟสำหรับใครที่ไม่เคยเดินทางโดยรถไฟที่อิสราเอลมาก่อนนะครับก็แนะนำเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ สะดวกและรวดเร็วไม่ต้องรอรถติดเลยนะฮะ เราสามารถใช้แอป Google Map ในการเช็คเวลาว่ารถไฟมากี่โมงออกกี่โมงได้เลยนะครับสะดวกมากเดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะมาทำคลิปวิธีการขึ้นรถไฟที่อิสราเอลมาให้ชมกันนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่สถานทูตจากต้นคลิปที่ผมเดินมานั่นก็เป็นสะพานลอยที่ข้ามทางรถไฟนะครับ เราก็จะเดินตรงมาเรื่อยๆตอนนี้ถ้าเดินตรงมาด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ เมื่อเดินตรงไปอีกเรื่อยๆเราก็จะเดินจนมาถึงถนนหมายเลข2นะครับ ใครที่เคยดูคลิปผมครั้งที่แล้วคงจำได้ว่าสะพานข้ามตรงนี้ถ้าตรงไปก็จะเป็นป้ายรถเมล์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไปขึ้นรถไฟก็จะมาจากทางด้านนี้นะครับ ลงสะพานมาแล้วครับ กำลังเดินไปที่ป้ายรถเมล์ ก็จากตรงป้ายรถเมล์ที่นี่ที่เราเคยเริ่มต้นเดินไปสถานทูตเก่าใช่ไหมครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นเดินไปสถานทูตใหม่กันนะครับ ใน Google Map ก็จะบอกว่าประมาณ1กิโลนะครับซึ่งจากที่เดิมจากตรงนี้ไปที่สถานทูตเก่าประมาณ400เมตร ที่ใหม่อาจจะไกลขึ้นนิดหน่อยนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะเร่งวิดีโอขึ้นอีกนิดนึงเพื่อความรวดเร็วนะส่วนตำแหน่งเดี๋ยวผมจะแชร์ใต้คำอธิบายนะครับ ใครที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคนไทยในอิสราเอล พี่ๆสามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจทุกเรื่องเมืองยิวนะครับ เป็นเพจทางการของทางสถานทูตเลย มีช่องทางการติดต่อหลายทาง เช่นโทรไปก็ได้ หรือว่าทาง Messenger ก็ได้นะครับ อีเมลก็ได้นะ และส่วนพี่ๆแรงงานไทยที่สนใจจะมาทำงานที่อิสราเอล ก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารหรือข้อมูลการรับสมัคร ได้ที่เพจที่ชื่อว่า TICThailand นะครับ เพจนี้ก็จะเป็นของกรมแรงงานที่ไทย ไปติดตามกันได้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากมาทำงานเกษตรที่อิสราเอลนะครับ พูดถึงเรื่องพาสปอร์ต ตอนนี้ผมคิดว่าทาง TIC เขาน่าจะให้พี่ๆแรงงานที่จะเข้ามาใหม่รุ่นหลังๆนะครับ ต้องทำพาสปอร์ตเป็น 10 ปีเข้ามาแล้วนะครับ จากปกติ 5 ปี เพราะมีความสะดวกมากกว่าสำหรับพี่ๆแรงงานไทยที่จะมาทำงาน จะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะหยุดงานหรือจะเดินทางเข้ามาต่อพาสปอร์ตใหม่เมื่อใกล้ๆครบสัญญา 5 ปี 3 เดือนนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใครที่จะมาติดต่อราชการที่นี่ก็มาได้หลายทาง โดยรถขนส่งสาธารณะก็ได้ แท็กซี่หรือรถส่วนตัวเองก็ได้นะครับ มีที่จอดด้านหน้าตึกเยอะแยะเลย โอเค สังเกตจากธงชาติไทยและป้ายตรงนี้นะครับ นั่นแสดงว่าคุณมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตึกสำนักงานใหม่ของกงสุลนะครับ เมื่อเราเดินมาถึงทางขึ้นกระจกด้านขวา เราก็จะเจอบันไดและลิฟต์นะครับ ก็ให้เราเข้าไปด้านในเลย จะขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดก็ได้ โดยเราจะไปที่ชั้น 2 หรือชั้น E2 นะครับเมื่อออกประตูไปก็จะเจอกับตึก B ซึ่งจะอยู่ตรงหน้าเรานะครับ ตึก A ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเรา ให้เราไปทางซ้ายหาตึก A นะครับ ก็เดินเข้าไปด้านในตึกเลย จนมาเจอลิฟต์ จากนั้นก็กดขึ้นไปที่ชั้น 11 ครับ เมื่อออกมาจากลิฟต์เราก็จะเจอกับสำนักงานใหม่ของสถานทูตไทยในอิสราเอลแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเวลาทำการของทางสถานทูตเหมือนเดิม เผื่อใครจะเข้ามาติดต่อราชการนะครับ ยังไงก็อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามคิวหรือรายละเอียดก่อนเข้ามานะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยว วันนี้ขอตัวกลับแคมป์แล้วนะ สุขสวัสดีจงมีแด่พี่น้องทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้พี่ๆแรงงานไทยในอิสราเอลทุกคนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ